คูเวตกับอิสราเอล สายการบินคูเวตแอร์เวย์ได้งดบริการชาวอิสราเอล สายการบินคูเวตแอร์เวย์ได้งดบริการการบินจากนิวยอร์กสู่ลอนดอนเพื่อหลีกเลี่ยงกรณีให้บริการผู้ถือหนังสือเดินทางของอิสราเอลที่ต้องการจะเดินทางไปด้วยสายการบินจากประเทศที่เกลียดชังชาวอิสราเอลโดยไม่มีเหตุผลโดยการดำเนินการครั้งนี้มีสาเหตุมาจากการพิจารณาต่อต้านสายการบินโดยรัฐบาลสหรัฐซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีของ Eldad Gatt Eldad Gatt เป็นพลเมืองชาวอิสราเอล ในปี 2013 เขาพบว่าตัวเองไม่สามารถซื้อตั๋วออนไลน์ของสายการบินคูเวตเพื่อจะเดินทางจากสนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ. เคนเนดีในนิวยอร์กไปสู่สนามบินนานาชาติฮีทโทรว์ ณ กรุงลอนดอน หากว่าเขาจดทะเบียนเป็นผู้ถือหนังสือเดินทางของอิสราเอล เขาได้ยื่นเรื่องร้องเรียน และในเดือนกันยายนของปีนี้กระทรวงคมนาคมของสหรัฐตัดสินว่าสายการบินคูเวตได้เลือกปฏิบัติกับเขาโดยผิดกฎหมายตามรายงานกรมการขนส่งได้ให้เวลากับทางสายการบินเป็นเวลา 15 วันที่จะออกมาแก้ไขปัญหาเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติสมาชิกสภาเมืองควีนส์ได้ออกมากล่าวว่าสายการบินคูเวตน่าจะรู้จักสำนึกบ้างที่ได้รับการช่วยเหลือจากทหารยิวซึ่งยื่นมือให้ความช่วยเหลือสหรัฐอเมริกาปลดปล่อยคูเวตในช่วงปี 1990 หลังจากที่ถูกรุกรานโดยอิรักแต่ทางสายการบินคูเวตไม่ได้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในการงดให้บริการผู้โดยสารชาวอิสราเอลทั้งนี้สายการบินคูเวตอาจจะต้องเผชิญบทลงโทษหากรัฐบาลของพวกเขาไม่ปรับนโยบายชาวอิสราเอลไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการค้าหรือเข้าประเทศคูเวตซึ่งเป็นข้อห้ามตามกฎหมาย